โอเคครับ อันนี้ Mavic Pro นะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายวิธีการแกะกล่องใช้งานแบบว่า คร่าวๆนะครับ สั้นๆก่อนนะครับเริ่มต้น โอเค แกะกล่องมานะครับ อ่ะ นี้เสร็จรีโมทนะฮะ ลำนะครับ ส่งในผมจะชาร์จแบตอัปเดตเฟิร์มแวร์หมดแล้วนะ ลำนี้ก็ นะครับ ขาหน้านะครับ ออกข้างๆนี้ ขาหลังดึงลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ตัวล็อก gimbal นะครับ ปลดออกก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะบินนะฮะ มันมีสองตัวข้างนอกตัวหนึ่งแล้วก็ ข้างในตรงนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ บินเสร็จเรียบร้อยใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ตัว gimbal จะ มันจะสั่นไหวได้นะครับ เวลาเคลื่อนย้ายนะฮะ ต้องใส่ทุกครั้ง แล้วก็ใบพัดนะครับ คู่หน้าในกล่องเขาไม่ใส่มาให้นะครับ มีคู่หลัง มีแต่คู่หลังเราก็เอา อันนี้จะมีอีกสองคู่นะ ใส่เข้าไป นะครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆหน่อย ใบพัดมันจะมีมอเตอร์มันจะมี mark สีขาวกับไม่มี mark นะ ใบพัดก็จะมี mark สีขาวกับไม่มี mark นะครับนะฮะเวลาใส่ก็เอาที่มี mark สีขาวใส่เข้าไปนะครับ กดลงไปให้ลงร่องก่อนนะครับ หมุนตามเข็มนะครับ ตัวไม่มี mark นะครับ กดลงลงร่องเข้าไปหมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็กางใบออกสักหน่อยนะฮะ ส่วนรีโมทนะครับเสาอากาศจับมาอย่างนี้นะฮะ เวลาบินตรงนี้จะเป็นส่วนรับสัญญาณนะครับ อย่าเอาไปเสาชี้ที่ลำนะครับ ต้องอยู่ท่านี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ที่หนีบมือถือนะครับ สายที่ให้มาครั้งแรกเป็นสาย iOS นะครับ เป็นพวก iPhone นะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็น Samsung ก็ในกล่องก็จะมีสายให้เปลี่ยนนะครับ ใส่มือถือเข้าไป นะครับ เสียบสายเข้าก่อนนะครับ เสียบเข้าไปครับ อืมนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปนะครับ เปิดรีโมทนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ กดหนึ่ง กดสองครั้งแรกกดปล่อยครับ ครั้งสองกดค้างจนกว่ารีโมทจะมีเสียงดังนะครับ กดหนึ่งกดสองหนึ่งปล่อยสองครั้งนะครับ อ่าลำเหมือนกันครับ กดตรงนี้นะฮะ กดตรง แบตเตอรี่นะครับ ปุ่มนี้กดหนึ่งกดสองนะครับ นะครับ แอปที่ใช้บินนะครับ DJI Go โฟร์ นะครับ DJI Go สี่ นะครับสำหรับ Mavic นะครับ แตะที่แอปครับ นะฮะ ตัวแอปก็จะบอกว่า Connect นะครับ Connect ตัว Mavic อยู่ กด Go Fly นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะโชว์หน้า แอปมานะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยว เราไปบินนะครับ ก่อนบินทุกครั้งก็ตรงนี้ข้างนอกต้องเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าอยู่ในบ้านก็เป็นสีเหลืองนะครับ ดาวเทียมรับไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกเป็นสีเขียว ก่อนบินเนี่ย แกะกล่องก่อนจะบินเนี่ยต้อง calibrate compass ก่อน calibrate เข็มทิศนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูข้างนอกครับว่า calibrate ยังไง โอเคไปดูกันครับ อ่าคราวนี้นะครับ พออยู่ข้างนอกนะครับ ก็เอาลำไปวางนะครับ จะบินตรงไหนก็วางตรงนั้นนะฮะ ระหว่างที่เปิดลำครั้งแรกเนี่ยควรจะวางนะครับ อย่าไปขยับลำนะครับ วางให้ลำมัน calibrate ไอ เอ็ม ยู ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะ calibrate แป๊บเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะวางเสร็จแล้วคราวนี้ พอจะบินเนี่ยดูตรงนี้เป็นหลักเลย มุมซ้ายเนี่ยมันจะเขียนว่า ready to go จี พี เอส นะครับ ต้องเขียวนะครับ ดาวเทียมต้องเกิน สิบ ดวงขึ้นไปนะครับ ในการบินที่ดีนะครับลำจะนิ่งนะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้ขึ้น สิบสาม ดวงแล้วนะครับ แล้วก็มี home point ในแผนที่นะครับ จะมี home เห็นไหมฮะตัว H ขึ้นมานะครับ ตัว H จะขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่บินต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะ calibrate เข็มทิศ ก็คือกดที่ตรงนี้ ready to go นะครับปุ๊บ เราจะมีคำว่า compass นะครับ แล้ว calibrate กดเข้าไปครับนะฮะ คราวนี้เราไปจับที่ตัวลำเลยครับนะฮะ ไฟตรงนี้เป็นสีเหลืองที่ตูดนะครับ หมุนครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนแนวนอนหนึ่งรอบก่อนครับ เมื่อไหร่ไฟเป็นสีเขียวก็หยุดนะครับ แล้วก็จับลำตะแคงนี้นะฮะ แล้วก็หมุนแล้วก็ดูไฟครับ ถ้าเกิดไฟเป็นสีเขียวกระพริบนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับนะครับ ก็สีเขียวกระพริบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเมนูการ calibrate ก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราจะบินนะครับ เราต้องสตาร์ทมอเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือเอา stick สองฝั่งนี้นะครับ ดึงลงหากัน ดึงลงมาข้างล่าง ดันเข้าหากันนะครับลำมันจะเบิ้ลเองครับ แล้วมือซ้ายดันขึ้นไปเลยครับเห็นไหมฮะมือซ้ายขึ้นเลยนะครับนะฮะครับนี่ก็จะเห็นภาพบนฟ้านะครับลำก็จะจะล็อกนิ่งนะฮะดูนะฮะลำมันอยู่ข้างบนนู่นนะผมเลื่อนหน้าหน่อยเห็นไหมครับเห็นไหมครับดาวเทียมตอนนี้สิบเก้าดวงแล้วนะครับนะฮะเวลาจะเอาลงนะครับ ก็มาข้างหน้านะครับ แล้วก็ค่อยเอาลงนะครับ แรกๆก็พยายามเอากล้องไปฝั่งนู้นก่อนนะ เวลาขึ้นจะลงนะครับ เอาตูดลำเข้าหาเรานะครับ มันจะบังคับง่ายหน่อยนะครับ มือซ้ายค่อยๆเอาลงมาครับ ค่อยๆเอาลงมานะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะ เอาพื้นฐานไปก่อนนะครับ ค่อยๆเอาลงมานะครับนะฮะค่อยๆเอาลงมานะครับ ตัวลำเนี่ยจะมีระบบ auto landing นะครับ ก็คือถ้าเรากดคันเร่งลงมาเรื่อยๆเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พออยู่กับพื้นประมาณสักหนึ่งเมตรเนี่ยลำมันจะเบรกเองนะครับ แล้วเข้าโหมดแล้วนึงครับรถมานะครับมานะครับ อ่าผมลงใหม่นะครับนะครับมือซ้ายก็เอาลงครับนะฮะกดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วลำมันจะเบรกเองนะครับแล้วมันเข้าโหมด auto landing เอง แล้วดับมอเตอร์เองนะครับแค่นี้ครับในการบินเบื้องต้นนะครับ อันนี้ถือเป็นเบื้องต้นจริงๆนะสำหรับลูกค้าที่สั่งผมไปต่างจังหวัดนะครับ แกะกล่องบินในเรื่องฟังก์ชันต่างๆเดี๋ยวเราจะสอนเพิ่มอีกทีนะครับ อันนี้เร่งด่วนนะครับนะฮะเวลาจะเล่นเนี่ยก็คือเปิดรีโมทก่อนแล้วค่อยเปิดลำนะครับ บินเรียบร้อยปิดลำก่อนแล้วค่อยปิดรีโมทนะครับ เป็น safety ที่ดีนะครับ โอเคครับ มีสนใจอะไรเพิ่มเติมโทรถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ Tumrotorshop ครับ สวัสดีครับ